คุยกับพ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะครับ
ครับ
ครับผมมาดูคลิปกับสารวัตรสมพรแล้วอะครับ
แล้วก็
อ่าของพ่อของพ่อคือพ่อดูแล้วผมเปลี่ยนเหรอหรือยังไงเอ่ย
หมายถึงว่าอะไรนะครับ
หมายความว่ารถรถรถใหญ่รถเก๋งก็เปลี่ยนช่องทางเหรอครับที่พ่อดูอะ
เขาเปลี่ยนช่องทางมาจากเลนสามมา ถูกไหม
เอ่อคือคือคือตอนเนี้ยผมตอนเนี้ยผมมาดูเนี่ยมันมีรูปถ่ายมีอะไรตอนที่รถมันชนอะนะ
อ่า
อ่ามันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ
อ๋อตอน มันไม่ได้เปลี่ยนอะไรพี่ลองดูเขาไปอยู่ถามเขาดูเลยว่าเขายูเทิร์นมาจริงเปล่าเพราะผมขับตามตูดเขามาอยู่ เพราะวันนั้นนะผมไปกับลูกยังเห็นรูปรถผมขับ แนมหน้าลูกผมอยู่เลย ตัวผมยังอยู่ในกล้องอยู่เลย ในวิดีคลิปวิดีโออ่ะ ผมมาไปกับลูกลูกขับตามตูดผมมา ถึงเขาแล้วเขาเข้ามานี่เสร็จปั๊บแล้วเลนซ้ายเห็นไหมครับว่ามันมีรถจอดอยู่
อืม
แล้วเขาเข้ามาเลนกลางเลนกลางเสร็จปั๊บเขาจะเลี้ยวเข้าซอยนั้น ซอยสี่สี่แล้วพอตอนเนี้ยแล้วกระบะมันจอดอยู่ตรงหัวมุมมันพอดีเขาเลยจะเลยซอยแล้วเขาเลยเบรก พอเบรกเสร็จปั๊บรถล่ะเขาจะเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้พี่ลองดูกล้องดูวิดีโอก่อนพอเขาจะเลี้ยวไม่ได้เพราะมันมีมอไซค์วิ่งซ้ายอยู่เขาหันมองกระจกข้างเสร็จปั๊บ คิดว่าน่าจะมองกระจกข้างพอเขาจะเลี้ยวซ้ายพอตอนนี้เขาเลี้ยวไม่ได้เขาก็เลยหยุดเลยกันทันหันลูกผมวิ่งชนอ่ะ เพราะมันมีมอไซค์วิ่งซ้ายอยู่ถ้าเขาเลี้ยวไปเลยเนี่ย คือเขาก็ต้องมอไซค์คันนั้นอ่ะมอไซค์คันที่วิ่งอยู่เลนซ้ายอ่ะต้องชน ลูกผมก็จะไม่ชนถ้าเขาเลี้ยวไปเลยนะแต่เขามองกระจกซ้ายเพราะคนจะเลี้ยวซ้ายเขาไม่มองกระจกขวาอยู่แล้ว
อืมคือหมายความว่าในความคิดพ่อนี่คือรถรถเก๋งผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหมฮะ
พี่ลองดู ไม่ไม่ไม่ผมอธิบายให้ฟังไงในจากตาม
ไม่ไม่ที่ผมผมเรียนถามพ่อก่อนไงเพราะว่าผมก็ไม่รู้หรอกผมไม่ได้เป็นคนขับถูกไหมพ่อ
ใช่ใช่ใช่
ผมผมก็ดูจากคลิปก่อนแล้วพ่อคิดว่ารถผมผิดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมล่ะหรือหรือจะออกกันยังไงดีอ่ะ
ก็ก็ก็ ผมก็ว่าที่ผมพูดไปเนี่ยผมพูดตามคลิปไง
ครับครับอ่าแล้วทีนี้แล้วเราจะออกแบบไหนกันดีล่ะพ่อแบบไหนจะจะจะจบยังไงกันคดีเนี้ยหรือแบบไหนดีความคิดพ่ออะ
ก็ไม่รู้ผมต้องปรึกษาแม่เขาก่อนเพราะตอนนี้ผมอยู่ร้านผมเปิดร้านอยู่
อ๋อไม่ใช่คือคือ
เดี๋ยว คือไงครับพี่
คือคือในความเห็นพ่อนะพ่อแบบว่าเออจะจบยังไงผมผิดร้อยหรือว่าจะแยกกันไปหรือแบบไหนไงพ่อผมที่ผมเรียนถามเนี่ย
อ๋ออันนั้นผมต้องปรึกษาแม่เขาก่อนเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ถ้าถามผมนะผมก็ให้ที่ผมจากดูที่ผมดูคลิปนะแล้ววันนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์ไง ผมก็อธิบายให้ฟังไปอย่างนั้นผมไม่ได้บอกผมยังไม่ได้เอ่ยว่าทางทางฝั่งพี่ผิดนึกออกไหมครับ
ครับเข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจพ่อแต่ทีนี้ทีนี้อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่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 ที่ผมเนี่ยที่ผมบอกไปเนี่ยเพราะวันนั้นผมก็อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็คือ คือ ผมดูจากกล้องวิดีโอ นึกออกไหมครับที่ผมอธิบายฟังอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ดูจากกล้องวิดีโอแล้วพี่มีความคิดยังไงพี่ก็ลองคุยกันก็ได้ผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะนี่ในความคิดผมแต่ในความคิดพี่มันจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้
อ่าครับครับครับ ไม่ไม่คือคือตอนนี้ประเด็นคือหมายความว่าเราจะหาจุดจบของคดีไงครับพ่อว่าเราจะจบแบบไหน
อ๋อเข้าใจเข้าใจครับ
เออว่าเราจะ
ก็เนี่ยผมถึงผมถึงบอกไงเดี๋ยวผมต้องปรึกษาทางแฟนก่อนเพราะว่าเขาก็ไปกับผมด้วยเหมือนกัน เข้าใจไหมครับวันนั้นอะไปกันทั้งครอบครัว
แล้ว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 น้องแล้วน้องตอนนี้น้องตอนนี้ยังเดินกลับมาเดินปกติได้ยังครับพ่อ
ยังไม่ได้ครับยังใส่เฝือกอยู่เลยครับ
อ๋อยังใส่เฝือกอยู่ใช่ไหมยังใช้ไม้เท้าอยู่แล้วพ่อ
ใช่ครับ ใช้ไม้เท้าครับใช้ไม้เท้า
อ๋อเอาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมรบกวนคุณพ่อคุยกับคุณแม่เนาะแล้วจะจบยังไงก็เดี๋ยวโทรหาผมก็ได้นะครับ
อ๋อไม่ต้องเข้าไปโรงพักเลยใช่ไหมรู้ว่าไงครับเพราะวันนี้เห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคือคือหมายความว่าก็พ่อบอกผมว่าพ่อจะคุยกับแม่ก่อนถูกไหม
อ่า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 
แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดได้ผลยังไงพ่อก็แจ้งผมก่อนเลยเดี๋ยวผมจะเป็นคนนัดให้
อ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
อ่าก็คือก็คือภายในวันสองวันนี้นะพ่อนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับโอเคครับพ่อครับ
ครับครับครับ